ตัวของ Pico Second Laser เนี่ยสามารถรักษาได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นหลุมสิว แผลเป็นนูน แผลเป็นบุ๋ม รอยแตกลายงาแม้แต่โรคผิวหนังอักเสบบางชนิดก็สามารถรักษาได้เช่นกัน ทีนี้บางคนก็จะถามว่า เอ๊ะแล้วเคยได้ยินมาว่ากลุ่มของการเติมสารบางตัวเข้าไปเนี่ยสามารถรักษาหลุมสิวได้จริงหรือเปล่าต้องตอบว่าจริงครับ
เข้าสู่ช่วงน้องจะถามพี่หมอก็แค่ตอบ
เย้ ที่ชอบเพราะจริงๆเนี่ยตัวของ Pico Second Laser เนี่ยสามารถรักษาได้หลายอย่าง คนทั่วไปจะชอบคิดว่ามันแค่รักษาเรื่องของรอยดำรอยคล้ำอย่างเดียวใช่ป่ะจริงๆเนี่ยมันช่วยหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นตัวของหลุมสิวนะครับแผลเป็นนูน แผลเป็นบุ๋ม รอยแตกลายงาแม้แต่โรคผิวหนังอักเสบบางชนิดก็สามารถรักษาได้เช่นกัน ถ้าเกิดว่าเรารู้โหมดแล้วก็รู้วิธีการยิงครับ คิดว่าเป็นตัวแรกมากกว่าที่จะแนะนำคนไข้เพราะว่าตัวของ Pico Second Laser นะครับมันมีข้อดีค่อนข้างเยอะปกติเนี่ยเราทราบกันอยู่แล้วครับว่าถ้าเกิดว่าจะเอาเลเซอร์หลุมสิวที่ดีที่สุดมันต้องเป็นกลุ่มของ fractional CO2 แต่ต้องอย่าลืมนะครับว่าคนไทยส่วนใหญ่เป็นคนผิวคล้ำถ้าเกิดเป็นคนผิวขาวก็มักจะเป็นผิวขาวเหลืองซึ่งกลุ่มสีผิวในลักษณะแบบนี้ครับมักจะเกิดรอยดำจาก fractional CO2 ได้ค่อนข้างง่ายและนอกเหนือจากนั้นนะครับเวลาคนที่เป็นหลุมสิวนะครับเขาไม่ได้มีแค่หลุมอย่างเดียวเขาจะมีเรื่องของรอยดำด้วยละมีเรื่องของรอยแดงจากสิวหรือแม้แต่สิวอักเสบด้วยได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้เลเซอร์1ตัวที่สามารถรักษาได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของหลุมสิวรอยดำความไม่สม่ำเสมอของสีผิวหรือว่าสิวอักเสบมันก็น่าจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดีก็เลยเลือกเป็นตัวของ Pico Second Laser นั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าคนไข้เนี้ยสามารถรับตัวของ downtime หรือว่าแบบผิวมันจะต้องเป็นรอยดำได้นานอ่ะคิดว่าตัวของ fractional CO2 เนี่ยได้ผลดีมากๆแต่ถ้าเกิดว่าคนไข้มีทั้งแบบหลุมมีทั้งรอยแดงมีทั้งรอยดำมีทั้งสิวอักเสบอยู่ด้วยคิดว่ากลุ่มของ Pico Second Laser ดีกว่าครับ เริ่มจากไม่เครื่องก่อนเลยดีกว่า อันแรกเช่นเป็นกลุ่มของเราเรียกว่าการแต้มกรด อย่างกรดเนี่ยนะครับมันจะเหมาะกับพวกกลุ่มของหลุมจิกครับ ก้นของหลุมเนี่ยมันจะลึกมาก เวลาตัวของเลเซอร์ลงไปเนี่ยมันลงไม่ถึงก้นหลุม เรามีความจำเป็นต้องใช้ตัวของกรดนะครับหยอดลงไป เพื่อให้ตัวกรดเนี่ยทำปฏิกิริยาก้นหลุมแล้วก็ค่อยๆสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาให้เต็มขึ้น อันที่2ครับถ้าเกิดมีผังผืดที่ดึงรั้งอยู่ มักจะเกิดกับหลุมที่เป็นลักษณะของแอ่งกระทะ เราต้องใช้วิธีการตัดผังผืดก่อน ก็จะมีการตัดโดยการใช้เข็มคม หรือว่าวิธีการตัดโดยการใช้เข็มทู่ อันที่3นะครับถ้าเกิดเป็นหลุมที่บอกโหกว้างมากๆเลยทำเลเซอร์มาหลายรอบก็ยังไม่หายบางทีเนี่ยเราใช้เป็นวิธีการตัดหลุมนั้นทิ้งไปเลยนะครับเราเรียกว่า punch elevation หรือว่า punch excisional ออกไปเลย แล้วก็เย็บปิด อันนี้ก็จะเห็นจากหลุมที่มันใหญ่ๆนะครับกลายเป็นแผล1ขีดแล้วเราก็รักษาแผลเป็นขีดแค่นั้นเองนะครับเราสามารถนำเทคโนโลยีอื่นๆนะครับมาใช้ในการรักษาหลุมสิวได้อีกมากมาย ยกตัวอย่างเช่น การใช้ ตัวของ High Intensity Focus Ultrasound หรือว่าการใช้ตัวของ Radio Frequency นะครับมาใช้ในการรักษาหลุมสิวได้ด้วย เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับมาทำให้คอลลาเจนของเรานะครับมันมีการสร้างขึ้นมาได้มากขึ้น มีการทำให้ผิวเนี่ยมีการยืดตึงขึ้นหลุมสิวมันเลยดูแล้วเสมือนกับว่ามันเนี่ยมีความเรียบมากขึ้น ซึ่งการทำหัตถการเหล่านี้ก่อนเนี่ยบางทีนะครับพอเรายิงเลเซอร์ซ้ำลงไปเนี่ยประสิทธิภาพของเลเซอร์เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมากกว่าแค่ยิงเลเซอร์อย่างเดียวด้วยซ้ำไปครับทีนี้บางคนก็จะถามว่าเอ๊ะแล้วเคยได้ยินมาว่ากลุ่มของการเติมสารบางตัวเข้าไปเนี่ยสามารถรักษาหลุมสิวได้จริงหรือเปล่าต้องตอบว่าจริงครับทีนี้ขึ้นอยู่กับสารเลยครับว่าสารแต่ละตัวที่เราเลือกที่จะใส่เข้าไปครับเป็นสารประเภทไหนยกอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นกลุ่มของพวกฟิลเลอร์ทุกคนทราบกันอยู่แล้วครับว่าฟิลเลอร์นี่เป็น hyaluronic acid นะครับซึ่งตัวนี้มันจะอยู่กับเราสักพักนึงนะครับแล้วมันก็จะหายไปหลุมก็จะบุ๋มลงไปเหมือนเดิมนะครับกลุ่มใหม่ๆที่เริ่มมาใช้กันมากขึ้นก็คือพวกกลุ่ม biostimulator นะครับพวกนี้เนี่ยสามารถรักษาหลุมสิวได้มีทั้ง hyaluronic acid ผสมกับ biostimulator ซึ่งเป็นตัวที่สามารถกระตุ้นคอลลาเจนอีลาสตินของตัวเราเองนะครับเพื่อเติมเต็มหลุมเข้าไปได้แต่พวกนี้ก็ต้องดูว่าหลุมเหล่านั้นที่เรามาเติมเต็มนะครับมันมีผังผืดดึงรั้งหรือเปล่าถ้าเติมแต่สารเข้าไปยังมีผังผืดดึงรั้งอยู่นะครับหลุมก็จะไม่สามารถฟูนูนขึ้นมาได้ครับ ไม่มีทางหาย 100% ดีที่สุดที่จะหายได้นะครับจะอยู่ที่ประมาณสัก 70-80% ถ้าเกิดว่าหายได้ 100% กลับมาหน้าเนียนเป๊ะเนี่ยอาจจะทำไม่ได้ จริงๆอ่ะตัวหลุมสิวนะครับมันยังมีอีกอย่างนึงนะครับที่สามารถทำได้แล้วก็ง่ายมากๆเลยก็คือกลุ่มของกรดวิตามิน A ครับกรดวิตามิน A generation ใหม่ๆนะครับที่ออกมาตอนนี้ก็น่าจะเป็น fourth generation generation ที่ 4 แล้วนะครับที่มีการทำวิจัยทางการแพทย์บอกว่าสามารถทำให้หลุมสิวตื้นขึ้นได้จากการที่มันไปสลายตัวผังผืดดึงรั้งแค่ทายาก็ช่วยได้นะครับแต่ต้องทาทุกวันแต่ข้อเสียคือมันระคายเคืองเยอะครับ จริงๆนะครับแนะนำว่าให้มาปรึกษาแพทย์น่าจะดีกว่าเพราะว่าในบางหลุมนะครับเราคิดว่ามันใช้หัตถการนี้แล้วดีแต่จริงๆพอมาดูกันหน้างานจริงๆอ้าวหลุมนี้มีผังผืดหรอหลุมนี้ไม่มีผังผืดอันนี้จะต้องดูเป็นคนๆไปเลยอ้าวอันนี้เป็นหลุมจิกหรออ้าวตอนแรกนึกว่าเป็นหลุมแอ่งกระทะมันซึ่งมันจะคนละอย่างกันวิธีการรักษาก็จะต่างกันครับแล้วก็ในแต่ละคนก็จะมี condition ของตัวเองที่แตกต่างกันเช่นมีเวลาพักหน้าแค่10วันหมอมีเวลาพักหน้าแค่3วันแล้วก็มีอีกหลายๆอย่างมากๆเลยนะครับซึ่งหมอคิดว่าเข้ามารับการปรึกษาดีกว่าเพื่อจะวางแผนร่วมกันครับ เป็นหลุมทั้ง3ชนิดเลยครับมีทั้งหลุมจิกหลุมแอ่งกระทะหลุมขอบหน้าผาตัดแต่ว่าพักหน้าไม่ได้เลยยากมากๆจริงๆครับก็เลยต้องคุยกับคนไข้ก่อนว่าเขาอะ happy ในระดับไหนในช่วงที่พักหน้าไม่ได้เราอาจจะทำอะไรเบาๆก่อนนะครับแต่ในช่วงที่พักหน้าได้นะครับเราก็ค่อยมาจัดเต็มกันจริงๆเขามารักษาเรื่อยๆตลอดทั้งปีนะครับด้วย condition ที่เขาไม่สามารถพักหน้าได้นะครับแต่ว่า1ปีผ่านไปครับหลุมสิวเขาดีขึ้นประมาณ 60% เลยครับ ก็สำหรับเคสที่ยกตัวอย่างไปนะครับก็จะเป็นเคสรักษาหลุมสิวด้วยวิธีต่างๆหลายๆวิธีอยากจะให้เข้าใจกันนะครับว่าวิธีการรักษาหลุมสิวเนี่ยมันไม่ได้จบด้วยแค่เครื่องเครื่องเดียวหรือว่าการฉีดสารแค่ตัวเดียวหรือแค่วิธีเดียวเท่านั้นบางคนจะชอบคิดว่าเฮ้ยเราทำอันนี้ให้สุดทางก่อนไหมเครื่องเครื่องนี้สุดทางก่อนไหมแล้วค่อยแบบใช้วิธีอื่นจริงๆวิธีดีที่สุดก็คือทำทุกอย่างพร้อมๆกันเวลาเราไอเราไม่สบายครับเรายังกินยาหลายๆตัวเราไม่ได้กินยาแค่ไออย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการรักษาหลุมสิวอะมันก็ควรจะเป็นการรักษาแบบองค์รวมเช่นกันครับเพราะฉะนั้นใครมีปัญหาอยากปรึกษาเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเข้ามาพบกันได้ที่ 22 Square Clinic นะครับเพราะผลลัพธ์บอกเทคนิค by 22 Square Clinic ครับ